กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงหมดสุผู้สุคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามบ่ายๆ เนาะพี่น้อง ฮ้อนจัดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฮ้อนแฮงเลยรอนี่ ลมก็ฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้เฮามีเมนูนำเสนอพี่น้อง ลาบหมากงิ้วพี่น้อง อ้าว สิเฮ็ดหยังซั่นล่ะ ลาบหมากงิ้ว ซั่วหมากงิ้วพี่น้อง ลูกชายก็ยังบ่นอนอยู่ โอ้ย ได้เห็นอยู่บ่เด้ ซั่วหมากงิ้วบัดนี้ กวายลูกชายตอนนี้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง สาวการ์ตูนยูทูบน้อย นี่พี่น้อง เฮาสิซั่วหมากงิ้วกินพี่น้อง ใส่มะขาม
ซั่วนะได้ ซั่วหมากงิ้วก็สิว่าเนาะ
ต้มน้ำมะขามแล้วก็มาซั่วใส่กับแป้งนัวเกลือปลาแดก
มาเบิ่งพี่
นี่พี่น้อง
มะขามต้มพี่น้อง มีมะขามเปียกต้ม มะขามสุกต้ม ใส่ลง ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง ซุป หรือว่าซั่วหมากงิ้วพี่น้อง ใส่ผักชีลงไป
โอ้ย พริกก็น้อยเดียว
โอ้ ไปสิกินได้หลายปานนั้น แป้งนัว แป้งนัว
แป้งนัวบ่เนี่ย โอ้ย น้ำตาล
น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลลงไปอีก ฟ้าโธ่ มันก็หวานชมพูแล้วบัดนี้
เมื่อวานดอกเขามีมะขามเปียกหั่นน่ะ เขาว่าเขาใส่น้ำตาล เขาใส่ผงนัว ผงนัว พอ
แล้วก็เฮาเอาหมากงิ้วลงไปบัดนี้ คือลาบปลาแล้ว
นี่แหละ ซั่ว คือซั่วขี้เหล้านี่แหล้ว ถ้าบ่มีขี้เหล้า เฮาก็เลยเอามะขามเปียกเฮ็ดพี่น้องเอ้ย สูตรเดียวกันกับซั่วขี้เหล้า
มันสิแซ่บได้จังได๋บัด บ่แม่นขี้เหล้า
แซ่บคือเก่า
บ่แซ่บดอก ใส่ปลาแดกอีก
หวาย ซั่นสิเป็นซั่วบ่คะ
ปลาแดกดิบนะ ใส่ปลาแดกดิบพี่น้อง
ปลาแดกดิบเป็นตอนแห้งคักพี่น้อง บ่ต้องตองอีก ลงโลดเถอะ
นี่คือสาหร่ายแท้
บ่เผ็ดดอก น้ำลายอยู่ แล้วก็เอาหมากงิ้วลง น้ำลายโพดบ่จังพี่น้อง
สาหร่ายบ่ได้กินนำ ว่าคุณพ่อน้องนำโชคบ่ได้กินนำเนาะ
ย่านท้องเสียพุ่นน่ะ บ่เคยกินจักเทื่อ ตามด้วย
เย็นบ่ผ่าน พี่น้อง เป็นตาแซ่บเลยเด้อพี่น้อง ก็เอิ้นว่าซั่วหมากงิ้วพี่น้อง ไผบ่เคยเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ง่ายๆ บ่ยาก ต้มน้ำมะขาม แล้วก็แป้งนัว ปลาแดกใส่ ข้าวคั่วใส่
น้ำตาลจักหน่อย
น้ำ
แล้วก็ผักหอม
ตามด้วยผงนัวเนาะพี่น้อง หอมแพรวใส่อย่างเดียวนี่ หอมอื่น อย่างอื่นก็บ่ได้อีก เป็นจั่งใด
แซ่บ
บ่อยาก เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ซั่วหมากงิ้วพี่น้อง สูตรของสาวการ์ตูน สูตรมั่วพี่น้องเอ้ย แต่ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้อง
ยืมสูตรเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง
เคยกินเทื่อเดียว นี่ครั้งที่ 2 ในชีวิต
สาวการ์ตูน เจ้ากินหยัง
สบายดีพี่น้อง กินยำหมากงิ้วพี่น้อง
<laughs>
ยำหมากงิ้วหรือว่าซั่วหมากงิ้ว
เพิ่นกินคนเดียวพี่น้องเอ้ย
กินคนเดียวโลด
บ่กล้ากินนำ ย่านบ่แซ่บ
เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอพี่น้อง
แซ่บคือเก่านั่นแหละพี่น้อง
บ่าวภูไทเพิ่นย่านเบื่อบ่กล้ากิน
บ่าวภูไทนะ
เอ้า ก็บ่าวภูไทกับพ่อน้องนำโชคคนเดียวกันเนาะ
คนเดียวก็บ่ให้เว้า บ่าวภูไทเนาะ พ่อน้องนำโชค
จั่งใดก็ได้คือเก่าเด้อ มาชิมฝีมือสาวการ์ตูนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้สุคนสู่หม่องสู่บ่อน คันกินแล้วสิเลียแขนศอกบ่เถิง เป็นหยัง เพราะแขนศอกมันสั้น
บ่ ย่านว่ามันบ่แซ่บ ย่านว่ามันทั้งอยากไขว่ทั้งอยากกินเนาะ
เอ้า ย่านลูกตื่นเนาะ เนี่ยชีวิตแม่ลูกอ่อนก็เป็นซี่ล่ะ ทั้งกินทั้งไขว่พอปานกัน
ทั้งกินทั้งไห้นำ ไห้ย่านบ่ได้กินข้าวละไห้ พ่อน้องนำโชคบ่อยากเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แม่นบ่อยาก เพิ่นบ่กล้ากิน ย่านเบื่อตาย
ตื่นแล้ว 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 ตื่นแล้ว
ตื่นดอก ด่าเพิ่น สีสันน่ากินปานนี้ แม่สิว่าบ่กล้ากิน
ไขว่ไหม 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 ไห้แล้ว ไขว่แล้ว ไขว่ไหม ไขว่ไหม ไขว่ไหม
ให้ไห้แน่ แต่ละมื้อบ่ได้ไห้เนาะ
ไขว่ได้ ไขว่ได้เนาะ
จนคนข้างบ้านแถวหมู่บ้านนี่เพิ่นจึงถามว่ามีลูกน้อยอยู่บ่ คือได้ยินเสียงไห้จักเทื่อว่าซั่น ไห้ได้ยินแน่
ไห้โพดแล้วบ่
ไห้ 2 มื้อเด้อพี่น้องเอ้ย คนขี้ไห้ 2 มื้ออะ
ไห้โพดบ่
โอ้ย ตาย
เหี่ยว อ้าโธ่ ไห้แต่บ่เข้าอันซั่วหมากงิ้วเนาะ
<laughs> เหี่ยวพ่ง เข้าซั่วหมากงิ้วก็กินคือเก่า โอ้ กินสามคำหนึ่งเนาะหำ ไผอยากก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ยากดอกพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เอามะขามเปียกไปต้มให้สุก
เดี๋ยว
เจ้าว่ามาใส่ดอกหั่น
สิเว้าหยังเนาะ กินก็สิเว้าเนาะพี่น้อง
เอ้า บอกสูตรพี่น้องเนาะ
ต้มมะขามจ้ะวะ
ต้มมะขามบ่
แค่นั้นแหละ
ต้มมะขามก็เอาหมากงิ้วมาปอกเปลือกปอกเนี่ย ก็สับๆ เฮ็ดคือเส้นบักหุ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เจ้าเพิ่นสิอยากแล้วบ่ จั่งบอกเพิ่นเนาะ
เอ้า บอกไว้ก็บ่เสียหาย อยากก็เฮ็ด บ่อยากแล้วก็แล้วแต่เพิ่น
ไห้แล้ว ไห้แล้ว บ่มีอารมณ์กินดอกอันนี้
จักน้องนำโชคไห้พี่น้องเอ้ย กินก็บ่แซ่บ เริ่มบ่แซ่บแล้วล่ะคันนี้ เสียงลูกไห้ ไห้โลดก็อย่า ให้เอฟซีได้ยินนำ พ่อน้องนำโชคก็ไห้เก่งคือกัน
ฮ้อน อากาศฮ้อนแล้วเพิ่นอยู่บ่ค่อยได้
อากาศฮ้อน
อากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ย
อยู่ก็อยู่กระท่อมน้อยเฮานี่ล่ะ กลางหลังบ้าน มีแต่กระท่อมเบิด สดใสโลดบัดนี้
กินไม่ไหวแล้วนะ
สดใสหลายมันก็แค้นสำลักตายแล้วเนาะ เห็นว่าก็ได้ เออ ยังก็ให้สดใส สดใส แซ่บอยู่ แซ่บผู้เดียวก็ได้ รสชาติก็บ่ต่างหยังจากซั่วขี้เหล้าดอกพี่น้องเอ้ย ลูกไห้สดใสสดไข่ก่อน ยายสิบ่อิ่ม กินข้าวก็ฟ้าว กินส้มก็ฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะ
บ่อยากนอนที่ข่อยตะอูเด้นี่ ข่อยตะอูเด้นี่ นำโชคเอ้ย
ว่าบ่ดี
ตะอูเด้นี่ นำโชค ตะอูเด้
เจ้าเป็นหยังมื้อนี้ คือบ่อยู่บ่นอน
วันศีล วันศีล
หัวศีล
มื้ออื่นพุ้นเนาะ
หัวศีล หัวศีล
หัวศีลบ่
หัวศีลกับหางศีลจังหน่อยให้
มันฮ้อนนะ
มันฮ้อนนะ
มันม่วนท้อง ยิงท้องแล้ว กินนมหลายโพด
บ่ท่าอัน ให้ยิงให้ได้ไหม ขนมก็กินดูดู กินผู้เดียวก็ใส่กะละมังเลยพี่น้อง ใส่กะละมังกินเลย
กะละมังซักผ้านะ
เอาเนี่ยกะละมังซักผ้า
อ้าว เว้ย กะละมังเล่นกะซ้ำ
ซ้ำบ่
กะละมังนี้แต่ซักผ้านะ กะละมัง
ใส่ซ้ำบ่
ซักผ้า ซ้ำมันคือ
เฮ้ยไง
ใส่กะซ้ำ กะละมัง
กะละมังถังแตก อยากกินน้ำก็มากิน
บ่แล้ว
ย่านว่าเฮ้ย กินน้ำลายเอือก
ย่านเบื่อ ปล่อยลูกเนาะพี่น้อง ลูกชายนอนบ่นอนแล้วก็ปล่อยลูก ลูกชายการ์ตูนกินโลด เสียสละให้เพิ่นกิน อยากแห้งเลยกินโลด
เจ้ามีลูกเนาะ ข้อยบ่มีลูก หัวแห้งนะ จำไหมอะ รับอยู่ อยากนอน ฮ้อนเนาะ
นอนบ่ได้ ฮ้อน คนนอนบ่อิ่ม ใครวะ นี่คือเสือบ่
เสือ
เสือกับเมียแสดงว่าเนาะ มันจะกับเมียแสดงว่าเสือกับเมีย พ่อนำแม่ยังแม่อยู่
เสือกับแม่
มีแต่หัว เฮ้ย นอนมันนี่ อะไรเลย ตกใจหมด อ้าว ตกใจหมด เพราะมันเป็นอะไรกับอันนั้น มันหยับไปบ่วะ
มันถี่
ยังถี่
มันใกล้กัน
เนาะ ข้างนั้นมันใกล้เนาะ
มันเจาะแล้วเขาบอก เขาบอกเอาตูดไปทางนั้นใช่ไหม มีแต่ไห้
แต่พอเบิ่ง พอเบิ่งว่า
แม่กินก็ลูกนะ แม่เอา โพดโพดเนาะพี่น้องเนาะ บ่จักแซ่บจักนัวดอกนั่น สดใสสดใส
แซ่บเนาะ สดใสสดใสเนาะ มันบ่แซ่บ บ่สดใสสดใสดอก
ข้าวเนาะ นั่นลูกให้ ดังกว่าเก่า อดเอา เดี๋ยวก็ใหญ่แล้วล่ะ
ปีหนึ่ง
นี่ก็สิ 2 เดือนละ บ่แล้ว 3 เดือน 4 เดือนไปก็ไคแน่ รู้จักความขึ้น เจ้าของให้ไปเอายามเย็นมันบ่ กินอย่างเดียวบ่ปากบ่เว้า
สงสัยแซ่บแฮง
แซ่บแล้วเนาะ เฮ็ดเองกินเองเนาะ เพียงพอค่ะ ไผบ่กล้ากินก็อย่า แซ่บคือเก่า
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องพ่อน้องนำโชคเนาะ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สำบายดี